หัวใจพี่ขาอ่ะคนที่ขอไปไหนแล้วล่ะ เอาไปนั่งแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ขาดพี่จินไปหนึ่งสาว
ฝากจับมือด้วย มีคนฝากจับมือด้วยอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะ
17ไง
นะฮะ
ผมก็ไม่รู้จะกลับบ้านแล้ว
ติดกันเลย2 วัน
สนุกกันไหมฮะ
สนุกมาก
อยากเล่นน้ำสงกรานต์กันหรือยัง อยากเปียกกันหรือยัง
17ผมไปผมจะกลับไม่ได้
ผมได้ยินเสียงเด็กว่าคนไหนบอกว่าอยากแล้วครับ
ไม่ได้เหมือนกันตอนนี้
ไหนขอดูมือหน่อยได้ไหม
2 วันเลย
ผมมีปืนด้วย มีปืนให้ไหมเดี๋ยวจะไปยิงกับน้อง ขอบคุณครับ แม่ปวดหลังอุตส่าห์มาเลย ผมต้องทำยังไงแม่แม่ลงน้ำไหมครับเผื่อหาย ผมต้องเป่าคาถาให้เหรอครับ มันจะมีคาถาไหนที่ทำให้คุณแม่ปวดหลังได้ ผมต้องไปวัดไหน
โอม
โอมนะ
โอมเลย
โอม จะเป่าคาถาให้หายปวดหลัง หายยังฮะ ขอบคุณหายเลยใช่ไหมขอบคุณครับ
หายไปจากโลกนี้นะ
ไม่ต้องเป่าก็เห็นหน้าก็หายแล้ว8 ริ้วโอ้ต้องมี8 ริ้วด้วยนะคุณแม่8 ริ้วนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าอยากให้ถ่ายด้านหน้าก็ถ่ายได้ไงคนเต็มขนาดนี้นะ บังหมดเลย
ขอบคุณมากครับน่ารักมาก
ถ่ายมันดังบังนะ
มาสนุกกันต่อดีกว่า
บังเหมือนกันนะด้านนี้ดีกว่า
นี้ครับ ขอบคุณครับโอ้มีขนมมาฝากด้วยโอ้โห ขอบคุณครับ สักครู่นะขอบคุณสำหรับมาด้วยนะขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยขอบคุณนะ ขอบคุณมากครับสนุกปีนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขนม มองแต่เธอแล้วมันสนุกไม่เคยกระทุกในหัวใจต้องแต่เขาต้องทำให้เล่นใจเขาตาทำทุกอย่างให้เธอได้ยินแกล้งทุกอย่างมันเป็นคู่จิ้นเล่นกันจนชินเลยมีคนนินทา มันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายาให้เราก็มีนางสาวเป็นนางอาวุธข้างกายไม่รู้มองกับสาวคนไหนเขากันมาตกตายแต่ว่าในหัวใจยังไงก็เจอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแต่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นของกันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันเธอแบบนี้ไปด้วยกันจะใกล้แต่ทักวันพัฒนาคนดี บอกกันตาเธอมาเป็นแม่ยกให้ยกได้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยทุกวันให้ใครรวมสะกดมนตราเทมาโดนใจแต่เธอ จะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมาให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า มันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายาให้เราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธทางกายไม่ว่ามองสาวคนไหนเขาก็หันมาสบตาแต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแต่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมาให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมาให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแต่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมาให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมาให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่าขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับมาลัยด้วยนะฮะ